สวัสดีค่ะ พบกับผักบุ้งนิสสันสุดปังนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับนิสสันอัลเมร่าสองสี แล้วก็พร้อมกับชุดแต่ง สอง แบบ สอง สไตล์ของเราคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะ สีเทาเรียกว่าชุดแต่ง Maximus จี ที ส่วนฝั่งขวานะคะ เรียกว่าชุดแต่ง Lumga ซึ่งเป็นชุดแต่งยอดฮิตทั้ง สอง แบบ สอง สไตล์เลย เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปรับชมกันนะคะ ว่าจะเลือกแบบไหนจะชอบแบบไหนอะไรคือสไตล์ของคุณ แบบไหนที่อยากให้เรามาดูกันมาแต่งกันประมาณนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนไปรับชมแบบจัดเต็มกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผักบุ้งนิสสันสุดปังด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่งาน Lumga ก่อนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เอารถสีขาวมาโชว์กันนะ ก็จะเป็นกระจังหน้าที่เป็นทั้งชิ้นเลยนะคะ ของด้านหน้างานตรงนี้เลยนะคะ ก็จะตัดด้วยเส้นสายสีดำเป็นขอบสีดำแบบนี้ แล้วก็ด้านหน้าของเขาจะดูทรงสปอร์ตมากนะคะสำหรับงาน Lumga ที่ฮิตอยู่สม่ำเสมอตลอดมาของเรานะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างของเรานะคะสำหรับรถคันนี้เลือกใส่เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ลายเลนโซ่นะคะสำหรับเลนโซ่ก็จะมีสีให้เลือกด้วยนะคะ ทั้งหมดก็สามารถติดต่อกับผักบุ้งมาได้ว่าชอบแบบไหนสีไหนไม่ว่าจะเป็นฝาครอบเบรกหรือว่าน็อตล้อนะคะ เรามีให้เลือกหมดเลย และสำหรับตรงนี้เลยที่เป็นเอกลักษณ์ของ Lumga เขานะคะ ตอนนี้เขาเป็นโลโก้ใหม่ เขียนว่า Lumga นะ เมื่อก่อนก่อนถ้าเมื่อก่อนจะไปดูคลิปกัน ก็จะเห็นเป็นคำว่าอโมติสนะคะ ตอนนี้เป็นคำว่า Lumga แล้ว สำหรับด้านข้างของเราก็ตัดด้วยขอบสีดำยาวมาแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นงานค่อนข้างสวยมากเหมือนกันนะคะ ความต่างของสปอยเลอร์ระหว่าง Maximus จี ที และ Lumga นะคะ ของ Lumga ก็จะเป็นทรงแบบจะบอกไงอะเชิดๆแบบนี้เรียบๆแบนๆนะคะ แต่ก็ดูด้านหลังแล้วก็ที่สำคัญของเขาฝาท่อของ Lumga นี่คือเอกของด้านหลังของเขานะคะ ถ้าเห็นตูดมานี่โห งาน Lumga แน่นอนสามท่อนี้แต่ว่าลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่าจะเอาไม่เอาก็ได้นะคะท่อนี้เดี๋ยวเราพาไปดูด้านท้ายรถของ Maximus จี ที กันนะคะสำหรับ Maximus จี ที คันนี้นะคะเรามาเริ่มที่ด้านท้ายรถเลยนะคะสปอยเลอร์ของเราก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะคะเชิดๆหน่อยเนาะแล้วก็ส่วนด้านหลังของเรานะคะท้ายรถสเกิร์ตด้านล่างชิ้นงานล่างก็จะเป็นเส้นสายที่เป็นท่อคู่แบบนี้นะคะแล้วก็ตัดด้วยตัวเขียนสีแบบนี้เลยเป็นตัวเขียนแบบนี้ก็จะดูแบบคลาสสิกมากนะคะสำหรับคันนี้ที่จะเป็นยอดฮิตเหมือนกันสำหรับงานด้านข้างของเรานะคะเส้นสายเขาก็จะตัดด้วยเส้นสายสีแดงพร้อมสัญลักษณ์ของ Maximus นะคะ และสติกเกอร์ตรงนี้นะคะสามารถเลือกได้นะว่าจะติดหรือไม่ติด ตรงนี้เลือกได้และงานล้อของเราอย่างที่บอกนะคะลายนี้ก็เป็นล้อเลนโซ่เหมือนกันบอกแล้วว่ามีหลายสีหลายแบบให้เลือกนะคะก็อยากได้แบบไหนก็สอบถามกับผักบุ้งมาได้เลยเดี๋ยวเรามาชมกันที่ด้านหน้าของ Maximus จี ที กันนะคะ ด้านหน้านี่เป็นยังไงบ้างคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะพร้อมกับตัวเขียนเหมือนกันที่เป็นตัวเขียนคลาสสิกตรงนี้เลยนะคะจริงๆแล้วถ้าท่านใดไม่ชอบอะสำหรับตัวเขียนแบบนี้ก็สามารถแจ้งผักบุ้งได้นะผักบุ้งจะจัดให้แบบตามที่ลูกค้าต้องการเลยไม่ว่าจะเป็นแบบไหนบางคนนะก็เลือกเป็นสปอยเลอร์ยกสูงด้านหลังด้านท้ายแต่เลือกชุดแต่งแบบนี้อยากได้สปอยเลอร์แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยผักบุ้งก็ adapt ให้ได้ตามใจลูกค้าเลยนะคะคือสั่งงานได้แล้วก็เลือกแบบได้ตามใจลูกค้ารถสวยในแบบของคุณแล้วก็เราก็จะช่วยเลือกช่วยออกแบบด้วยนะคะสำหรับรถทุกแบบทุกสไตล์ของนิสสันสุดปังบอกแล้วว่าขับไปเนี่ยไม่อายใครแน่นอนรถชั้นสวยรถชั้นเด่นรถชั้นเท่กว่าใครแน่นอนนะคะก็สำหรับโปรโมชั่นของเรานะคะในการออกแบบรถแบบนี้โปรโมชั่นดีแน่นอนนะคะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่สนใจเป็นนิสสันอัลเมร่าตอนนี้นะคะสามารถทักมาคุยกับผักบุ้งได้เลยที่ ไลน์ แอดข้างล่างนี้นะคะหรือโทรด่วนมาที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ ห้า สาม สอง เก้า สอง สี่ ค่ะเดี๋ยววันนี้ผักบุ้งขอตัวไปเตรียมแต่งรถอีกหลายคันอยู่ด้านหลังก่อนนะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ